สวัสดีค่ะ เด็กควนบิดบาร์แอนด์คาเฟ่ค่ะ เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของทุกท่านที่มาทานอาหารที่ร้านของเรานะคะ เราจัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพภายในจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อสนับสนุนธุรกิจรายย่อยให้เดินต่อไป ปลากระพงจากกระชังเกาะยอจังหวัดสงขลาค่ะ กุ้งแม่น้ำจากคูขุดจังหวัดสงขลาค่ะ ปูตัวและปูก้อนจากเกาะถ้ำจังหวัดสงขลาค่ะ ผักสลัดทุกชนิดจากฟาร์มบ้านควนจงจังหวัดสงขลาค่ะ เค้กเราตั้งใจทำทุกชิ้นนะคะ เพื่อให้หวานน้อยละมุนลิ้นไม่เลี่ยนค่ะ ส่วนกาแฟเราเลือกเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดที่เราชอบ มา blend แล้วให้ได้กลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเด็กควนค่ะ ไม่ว่าท่านจะมาจากจังหวัดไหนของประเทศไทย หรือจากที่ใดในโลก หากท่านต้องการลิ้มรสชาติอาหารใต้แท้ๆและอาหารนานาชาติที่ถูกใจคนใต้เชิญนะคะ เด็กควนยินดีต้อน